ช่วงนี้น้องแถวโหมงานหนักมากจนใต้ตาคล้ำอีกนิดจะเป็นหมีแพนด้าแล้วเนี่ย ต้องมาทำสวยกันซะหน่อย น้องแถวเลือกมาทำที่ตองแปดคลินิก เพราะที่นี่เขามีมาตรฐานที่เชื่อถือได้ ดูได้จากลูกค้าที่มานั่งรอเลย แนะนำให้จองคิวมาก่อนนะไปถึงคิวน้องแถวแล้วตื่นเต้นมาก พี่ๆดูแลอย่างดีทุกขั้นตอน ให้คำปรึกษาแบบละเอียด ไม่จ้องแต่จะขายคอร์สด้วย ตอนแรกก็คิดว่าจะเจ็บ แต่คุณหมอมือเบามาก ไม่เจ็บเลย และนี่คือ before after จ้ะ เฮ้ยต่างมากเหมือนนอนครบ 8 แก้วดื่มน้ำวันละ 8 ชั่วโมงเลย นอกจากนี้ที่นี่ยังขึ้นชื่อเรื่องร้อยไหมด้วยนะ ใครอยากหน้ากระชับเข้ารูปคือต้องลอง หรือถ้าใครอยากได้ผิวสวยใสออร่า มาดริปวิตามินที่นี่ก็ได้ ราคาตอนนี้มีโปรโมชั่น
ร้อยไหมไม่จำกัดเส้นจากปกติ 15,000 เหลือแค่ 3,999 บาท
ส่วนดริปวิตามินจาก 1,900 เหลือแค่ 699 บาท และฟิลเลอร์แค่ 4,888 บาท อยากสวยอยากเลิศมาเลยก็จะอยู่ตรงสยามพลาซ่าชั้น 2 หยุดทุกวันจันทร์ เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่ม ปิดรับเคสสุดท้ายตอน 1 ทุ่มนะ